เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อคูณปีพ.ศ. 2535 เป็นอีกเหรียญที่น่าสะสมมากๆของหลวงพ่อคูณนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมปุ๊เลยนะครับขออนุญาตนอกสายสักวัน นะครับมีเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หรือเหรียญฉลองสมณศักดิ์หลวงพ่อคูณปีพ.ศ. 2535 นะครับในคราวที่ท่านอาจฉลองสมณศักดิ์พระญาณวิทยาคม ก็มีการจัดสร้างเหรียญที่ระลึกขึ้นในปีนั้นนะครับซึ่งมีการจัดสร้างด้วยกันอยู่4เนื้อมีทองคำเนื้อเงินเนื้อนวะแล้วก็ทองแดงนะครับเนื้อทองแดงมีแยกเป็นทั้งผิวรมน้ำตาลแล้วก็ผิวไฟ บล็อกอมหมากและบล็อกธรรมดา นะครับ มีวิธีการดูเก๊แท้อย่างไรนั้นไปชมกันครับผม ก็มาถึง ขั้นตอนการดูเก๊แท้นะครับว่า เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อคูณเนี่ยมีวิธีการดูแท้ๆอย่างไรนะครับ สำหรับเหรียญ รุ่นนี้นะครับจัดสร้างด้วยกัน4เนื้อก็คือเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนวะเนื้อทองแดง ก็จะแบ่งเนื้อทองแดงออกเป็นเนื้อรมดำแล้วก็ผิวรมดำแล้วก็ผิวไฟ นะครับมีทั้งบล็อกธรรมดาแล้วก็บล็อกอมหมาก บล็อกอมหมากกับบล็อกธรรมดาแยกกันอย่างไรนะครับ บล็อกอันนี้บล็อกธรรมดา บล็อกธรรมดาก็คือบริเวณ ปากหลวงปู่จะไม่มีเม็ดที่เหมือนอมหมากนะครับ ก็ นี่บล็อกอะไรบล็อกธรรมดานะครับบล็อกธรรมดา ถ้าบล็อกอมหมาก น่าจะเป็นบล็อกที่เริ่มแตกชำรุดนะครับ อันนี้พระผิวน่าจะล้างผิวมาหรือยังไงนะครับดูสำหรับองค์นี้นะครับ อันนี้ มีหมาก1เม็ด คือบล็อกเริ่มชำรุดเริ่มแตก นะครับ ถ้าพลิกมาด้านหลังเราจะเริ่มเห็นพวก ผดต่างๆบริเวณนี้นะครับ จะค่อนข้างเยอะและลักษณะของตัวหนังสือที่ เริ่มที่จะเป็นเสี้ยนค่อนข้างเยอะ นะครับ ปั๊มแล้วบล็อกเริ่มแตกเริ่มชำรุดนะครับซึ่ง ถ้าเรามาดู อันนี้2เม็ด อมหมาก2เม็ดนะครับเห็นไหมครับตัวหนังสือจะเริ่มมีเสี้ยน มีอะไรค่อนข้างเยอะนะครับบล็อกเริ่มมีการชำรุด พลิกมาด้านหลังก็จะเห็นผดเห็นขี้กลากอะไรที่เกิดจากเสี้ยน เยอะครับผมรวมทั้งเส้นเสี้ยนบริเวณขอบ บล็อกที่เริ่มมีการ เสียหายชำรุดนะครับอันนี้ก็บล็อกอมหมาก มีไม่ให้ดู5เหรียญ แต่ว่าเข้าใจว่าพระชุดที่เป็นบล็อกอมหมากของผมเนี่ยน่าจะล้างผิวมานะครับเดิมน่าจะเป็นผิวไฟ แล้วก็มีการล้างผิวมาแล้วก็เริ่มกลับเริ่มอะไรมาล้างมานานแล้วนะครับ มีเม็ดอยู่ตรงปากสองเม็ดของหลวงปู่แล้วก็จะ มี ผดแถวเนี้ยนะครับแล้วก็มีเส้นเสี้ยน สำหรับวิธีการดูเก๊แท้นั้นนะครับเรามาดูกันว่า ดูอย่างไร นะครับสำหรับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อคูณ นะครับ อันดับแรกเพื่อนๆนะครับ จดจำพิมพ์ให้ได้ ทุกอย่างนะครับพื้นฐานการดูพระ อันดับแรกจำให้ได้เลยว่าหน้าพระ จำหน้าพระให้ได้หน้าหลวงพ่อหน้าหลวงปู่นะครับว่าจะเป็นพระผงพระเหรียญ หรือว่ารูปหล่ออะไรต่างๆเนี่ยจำหน้าให้ได้ ให้แม่นๆเมื่อเราจำได้แล้วนะครับถ้าพิมพ์ถูกต้องแล้วก็มาดูธรรมชาติของพระปั๊มนะครับอันนี้เป็นพระปั๊มตัดหลังปีพ.ศ. 2500 ในเมื่อเราเข้าใจธรรมชาติของพระแล้วว่าเป็นพระปั๊มเราก็มาดูว่า เหรียญบวมไหม เหรียญบวมก็คือบริเวณมันเป็นเหรียญฉีดเหรียญหล่อนะครับ ก็คือเอาของแท้ไปถอดถ้าเป็นของเก๊ที่หล่อที่บวมอ่ะแต่องค์นี้เนี่ย ไม่ใช่พูดผิด คือของแท้จะต้องเป็นเหรียญปั๊ม นะครับเหรียญปั๊มก็จะเป็นลักษณะของโลหะที่มีการกระแทกอย่างแรงเข้าไป นะครับกระแทกอย่างแรงเข้าไปเพราะฉะนั้นบริเวณที่ยุบก็จะแน่นมากเป็นแน่นๆนะครับ ทำให้เราเห็นความตึงความแห้งของผิวนะครับพระที่ปั๊มมา30 กว่าปีนะครับ ปี35ปีนี้ปี63ก็30น่าจะ30 28หรือ30ช่างเถอะครับก็ประมาณ30บวกลบนะครับ <laughs> เมื่อเราดูความแห้งตึงผิวตึงแล้วนะครับเราก็มาดูเส้นกระแสเส้นเสี้ยนที่เกิดจากการปั๊ม นะครับ เอียงดูหลายๆมุมเดี๋ยวผมใช้กล้องขยายดีกว่านะครับ เมื่อเราเอียงเข้าหาแสงไฟนะครับใช้กล้องขยายเอียงดู หลายๆมุมเราจะพบว่าเหรียญรุ่นนี้จะมีเส้นเสี้ยนที่เกิดจากการแก้บล็อกพลาดเนี่ย บริเวณหูหลวงปู่จะค่อนข้างเยอะเส้นเล็กๆนะครับ เส้นเสี้ยนที่เป็นเส้นกระแสเนี่ยครับ เห็นไหมครับ เส้นเสี้ยนเส้นขนแมวบางคนก็เรียกเส้นขนแมวนะครับ เมื่อเราเอียงดู จะเยอะมากๆนะครับ บริเวณ แถวนี้เห็นไหมครับ รวมทั้งซอกแขนของท่านนะครับ ในซอกแขน นะครับเอียงดูก็จะมีเส้นขนแมว รวมทั้งแม้กระทั่งในซอกกระหนกต่างๆนะครับจะมีเส้นขนแมวค่อนข้างเยอะตรงแซวแถว เม็ดไข่ปลาต่างๆนะครับมีเส้นเสี้ยนเส้นขนแมวค่อนข้างเยอะทีเดียวเห็นไหมครับ เหรียญถ้าเป็นเหรียญผิวเดิมๆนะครับจะดูง่ายมาก เห็นไหมครับ บริเวณที่เป็นพื้นที่ตรงแถวนี้ครับจะมีเส้นเสี้ยนรวมทั้ง บริเวณรอบๆตรงบริเวณศีรษะของหลวงปู่หลวงพ่อคูณเนี่ยนะครับ จะเยอะมากๆ สิ่งที่ สังเกตได้อีกอย่างก็คือเม็ดไฟของท่านนะครับเป็นเม็ดคมมากนะครับคมชัดเส้นเกษา เส้นริ้วต่างๆนะครับจะต้องไม่ตื้นเบลอนะครับเม็ดตาด้านนี้ก็เป็นเม็ดกลมๆคมๆเลยทีเดียว นะครับตัวหนังสือก็เป็นแท่งคมชัด นะครับตัวหนังสือพระญาณวิทยาคมหลวงพ่อคูณ นะครับปริสุทธโธวัดบ้านไร่ นครราชสีมานะครับ ถ้าบล็อกที่ไม่ใช่อมหมากนะครับส่วนมากแล้ว เส้นเสี้ยนที่เกิดบริเวณพื้นตัวหนังสืออะไรพวกนี้จะไม่ค่อยเยอะนะครับถ้าเป็น บล็อกที่เริ่มชำรุดนะอย่างอมหมาก1เม็ดเนี่ยนะครับ ก็จะเริ่มมองเห็นเห็นไหมครับเส้นเสี้ยน ที่เป็นใต้หางตัวหนังสือเนี่ยเยอะมาก ถ้าเริ่มอันนี้จะเป็นพระ น่าจะล้างมานะครับ แต่ว่านี้เป็นอมบาก2เม็ด เห็นไหมครับตัวหนังสือจะเป็น เสี้ยนเต็มเลยครับหางตัวหนังสือเห็นไหมครับ หางตัวหนังสือเสี้ยนรวมทั้งด้านหลังด้วยนะครับ ด้านหลังจะมีเสี้ยนค่อนข้างเยอะทีเดียว นะครับเห็นไหมครับจะมีผด บ่าบล็อกที่เริ่มบล็อกนิยมนะครับก็คือบล็อกนิยม พูดง่ายๆ เห็นไหมครับ ผมดูให้พลิกมาด้านหลังให้ดูรัดเลยให้ดูธรรมชาติว่าถ้าเป็นบล็อกอมหมากปั๊บก็จะเริ่มมีการชำรุดมีการแตกของบล็อกนะครับ น่าจะปั๊ม เยอะพอสมควรนะครับทำให้ บล็อกเริ่มชำรุด เมื่อเราพลิกมาด้านหลังนะครับสิ่งที่น่าสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือ บริเวณขอบเหรียญหรือว่าบริเวณจุดนูนสูงนะครับ ผิวของเหรียญจะเป็นผิวมะระ นะครับเป็นลักษณะผิวมะระ เห็นไหมครับ บริเวณนูนสูงแล้วก็ แถวนี้นะครับจะเป็นผิวมะระแล้วก็ ของแท้ๆพระจะต้อง มีลักษณะที่คมชัด มีลักษณะที่คมชัดสะอาดเป็นธรรมชาติ นะครับอาจจะมีเส้นเสี้ยนเส้นอะไร บริเวณเนี่ยนะครับเห็นไหมครับจะมีเส้นเสี้ยนเส้นกระแสเส้นขนแมวต่างๆดูให้เป็นธรรมชาติ หลุมพวกนี้น่าจะเกิดจากการรีดโลหะ รีดแผ่นโลหะไม่เรียบนะครับก็จะมีบ้างบางเหรียญนะครับ เส้นเสี้ยนเส้นกระแสต่างๆนะครับเหรียญที่เห็นติดคมชัดไม่กันในซอกพวกนี้ก็จะมีเส้นเสี้ยนเส้นกระแสนะครับเส้นขนแมวต่างๆที่เกิดจากการปั๊ม เพื่อนๆสังเกตให้เห็นนะครับ รวมทั้งการปริ้นขอบเหรียญเห็นไหมครับ เหรียญในยุคปีพ.ศ. 2500 จะต้องมีการปริ้นอย่างเป็นธรรมชาติ เห็นไหมครับขอบที่ปริ้นปลายขอบนะครับเห็นไหมครับ มีการปริ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ลองดูเหรียญอื่นๆเห็นไหมครับจะมีการปริ้นอย่างเป็นธรรมชาติ รวมทั้งเหรียญที่เป็นบล็อก อมหมาก ก็จะมีการปริ้นขอบเหรียญที่เป็นธรรมชาติ นะครับ รวมทั้งจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือ การเจาะหูเหรียญ การเจาะหูเหรียญก็จะ มีรอยปริ้นออกมานะครับจะไม่ได้ขาดหายไปเลยนะครับจะมีการปริ้น ออกมาเห็นไหมครับ จุดสังเกต พื้นฐานการดูพระเหรียญหลังปีพ.ศ. 2500 จะต้องมีนะครับก็จะมีการปริ้น อย่างเป็นธรรมชาตินะครับเหรียญนี้ก็ เห็นไหมครับมีการปริ้นอย่างเป็นธรรมชาติทั้งบล็อก ธรรมดาแล้วก็บล็อกอมหมาก มีการปริ้นขอบเหรียญมีการปริ้นตรงเจาะหูเหรียญนะครับ ทีนี้ เมื่อ เราดูหลายๆจุดแล้วนะครับจุดจ่ายตังค์ที่ผม อาจจะให้ดูต่อไปก็คือเป็นขอบข้างเหรียญนะครับขอบข้างหนึ่งหรือขอบตัด จะเป็นขอบตัดหลังปีพ.ศ. 2500 ก็คือ ขาดครึ่งใบนะครับขาดคมครึ่งใบแล้วก็ ไม่สุดไม่ได้ขาดสุดมีดนะครับ ขาดยุ่ยแล้วก็ขาดคม ก็คือบางคนก็เรียกว่าขาดครึ่งใบกินครึ่งใบ นะครับตัวตัด รอบๆเหรียญนะครับ เห็นไหมครับ ดูตัวตัดอย่างเป็นธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ตะไบอะไรให้มันดูแปลกๆนะครับ ดูให้เป็นธรรมชาติ นะครับ แล้วก็จุดจ่ายเงินที่เขาจ่ายเงินกันก็จะอยู่ด้านล่างพลิกมาด้านล่างเหรียญนะครับ ลองใส่ขยายดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะครับพลิกมาด้านล่างเหรียญ เห็นไหมครับเอียงดูมุมนี้ ไหมครับก็จะมี นูนๆอยู่ 3-4 ซี่เนี่ยนะครับเป็นตัวตัดคมๆใหญ่ๆนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับพลิกมา ลองดูเหรียญอื่นดู เทียบดูนะครับ เห็นไหมครับ ตรงกัน ทุกเหรียญนะครับตัวตัด ผมให้ดูเหรียญบล็อกอมหมากดู ไหมครับ จดจำตัวตัดคมๆตรงนี้ให้ได้นะครับ จดจำตัวตัดคมๆที่เป็นซี่ๆใหญ่ๆนะครับ ให้ได้นะครับแล้วเพื่อนๆจะได้พระแท้ ก็ จริงๆถ้าเราเป็น พื้นฐานพระเหรียญหรือว่าดูธรรมชาติพระเป็นเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะดู ได้หลายๆเกจิหลายๆรุ่นนะครับไม่ยากโดยที่เราบางทีไม่ต้องไปจดจำ ตำหนิให้มากนะครับแต่ว่าถ้าจำได้ก็ดีนะครับถ้าจำได้ก็ดี โอเค ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ วิธีการดูเก๊แท้สำหรับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อคูณปีพ.ศ. 2535 เหรียญประสบการณ์ที่เป็นที่นิยมใน หมู่ข้าราชการรวมทั้งพ่อค้าต่างๆที่หวังความเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงานนะครับก็สอดแสวงหามาสะสมกันซึ่ง พระของท่านนะครับของดีๆในหลายๆรุ่นยังราคาไม่แพง นะครับเนื่องจากมีการจัดสร้างหลายรุ่นหลายแบบค่อนข้างเยอะ ก็จะมีบางรุ่นที่มีประสบการณ์ที่ราคานำเพื่อนๆไป นะครับสำหรับรุ่นนี้ก็น่าใช้น่าบูชาเหมือนกัน ผมมีแบ่งปันอยู่5เหรียญนะครับถ้าใครสนใจก็ทักไลน์มาหรือใครมีพระเครื่องของหลวงปู่หมุนทิตาสีโลแห่งวัดบ้านจานหลวงพ่อคูณรวมทั้งพระเหรียญยอดนิยมอื่นๆก็ทักไลน์มาได้ส่งรูปมาได้นะครับที่ LINE ID และก็ โทรมาถามก่อนก็ได้ 0824580066 ผมปุ๊ร้อยเอ็ดอยู่กรุงเทพยินดีรับเช่าให้เช่าพระเครื่องพระบูชายอดนิยมทั่วไปนะครับโดยผมจะ หลักๆก็จะเป็นสายหลวงปู่หมุนทิตาสิโลแห่งวัดบ้านจานนะครับ วันนี้ผมปุ๊ร้อยเอ็ดขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชม ใครมี พระหลวง พ่อคูณรุ่นไหนบ้างก็คอมเมนต์ในคลิปได้นะครับอย่าลืมกดติดตาม นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับวันนี้ผมปุ๊ร้อยเอ็ดขอบคุณมากครับสวัสดีครับ